สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะครับ กับมาแล้วครับสำหรับตัวเลขครับเป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับปู่ขุนครับ สำหรับปู่ขุนพารวยครับก็ได้เปลี่ยนเวลาการออกอากาศเนาะครับเนาะครับเพิ่นว่าครับ เลขก็บ่ค่อยอยากเข้าปานใดเพิ่น ก็เลยเปลี่ยนเวลาครับ เพิ่นก็เลยส่งหัวตะส่งมานี่แหละครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาของปู่ขุนครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดไปครับ งวดที่แล้วเลขที่ออก9681ครับ9681นะครับเนาะครับ สำหรับเลขลาวของปู่งวดที่แล้วบนรางของปู่เลขวินครับ0235 578 9กับบ่มีครับ6กับบ่มี ครับมีแต่8ตัวเดียวครับ1กับบ่มีครับเอาขลุดครับ ถือว่าหลุดชุดนี้ของปู่ครับ หลุดไปที่5กับ0เก่งไปที่5เนาะครับเนาะครับเด่นไปที่5 08 32 37 53 50เลขที่ออกกับ81เลขล่างก็เป็น69ครับ83แหละครับตัวสุดท้าย305 5250 850 0550ครับ ก็บ่แน่ครับ5กับ0งวดนี้มันอาจสิมาชุดนี้ครับ มันอาจสิมามื้อนี้แหละครับมันอาจสิมามื้อนี้ครับ ครับเลขปู่ขุนอาจสิมามื้อนี้ครับ50กับ0นะครับเด้อ5กับ0นี่ครับ ครับ ครับจับเหรียญเลยครับชุดนี้ครับเอา ส่งตัวเลขเป็นลาวพัฒนาสุดคำนวณของเพิ่นครับ ส่งมาเนาะครับเนาะสำหรับปู่ขุนพารวยครับ ครับส่งมาประจำแหละครับสำหรับตัวเลขครับของปู่ขุนนะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อ สิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะแนวทางตัวเลขงามๆครับเป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาปู่ขุนครับเน้นย้ำ ลาวพัฒนาครับประจำวันที่ลาวพัฒนา หน้าไหมครับหน้าครับพัฒนาครับวันที่21ครับ วันที่21กุมภา68เนาะครับเนาะครับเอา สำหรับเลขบนล่างของปู่ครับ บนล่างของปู่ครับอันนี้เป็นเลขวินครับเอาไปวินเบิ่ง บนล่าง มักกะจัดนะครับเด้อครับ สำหรับเลขวิน ปู่ให้ไปที่ 0 0 3 4 0 3 4 6 ครับ 6 6 7 8 6 7 8 อันนี้เป็นเลขวินครับ วินครับ สำหรับตัวรูดของปู่ครับ รูด วิ่งรูดครับ รูดไปเลยครับ ปู่ว่าครับ ปู่รูดไปที่ 0 ครับ 0 กับ 8 ครับ 0 กับ 8 เลขจับคู่ครับ เลขจับคู่ของปู่ก็มี 04 แหละครับ 0 0 นะครับเด้อครับ 04 04 07 ครับ 07 แล้วก็ 08 08 80 กลับเอาครับ ไปกลับครับ 08 แล้วก็ 30 30 30 47 74 ครับ 74 เอา เว้าแต่มีตัวกลับเนาะครับเนาะ เว้าเป็นตัวกลับเอา 67 ครับ บัดนี้ 67 67 ครับ ตัวสุดท้ายของปู่เป็น 67 ครับ อันนี้ตัวเลขของปู่ครับ สามตัวครับ สามตัว ปู่ให้มาหางเดียวล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นจับเล่นหกประตูครับ เพิ่นจับเล่นหกประตูให้ครับ มี 7 0 8 0 8 7 แล้วก็ 8 7 0 ครับ จับเล่นหกประตูครับ 708 นี่ครับ 708 นี่จับเล่นหกประตูเอาครับ สี่ตัวครับ สี่ตัวนี่มักกะจัด ขัดกะผ่านเลยครับเด้อครับ 07 80 ครับ อันนี้เป็นตัวเลขของปู่ครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับ หรือตาขุนพารวยครับ ครับ สำหรับตัวเลขสี่ตัว มักจั่งจัด ขัดกะผ่าน ปู่ขุน ปู่ขุนพารวย รวยเด้อครับเด้อ ครับ พารวย ครับ พารวย วอแหวนครับ ปู่ขุนพารวยครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมของปู่ที่นี่ครับ ปู่กลมมาให้ตัวใดเนี่ย เลขปู่ก็ถือว่าหลายตัวเติบอยู่ครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ วันที่ 21 ลาวพัฒนาครับ เลขวิ่งเลขรูดครับ เลขวิน เอาวินไปก่อนครับ วิน วินของปู่เด้อครับเด้อ ครับ เอาไปวินเอา เก่งมาตลอดอยู่ที่เลขวินของปู่ครับ เข้ามาเรื่อยๆ อยู่ครับ 034678 ครับ บ่มี 5 บ่มี 9 ครับ ครับ ตัวนี้แม่นครับ ตัวนี้งามครับ 034678 ครับ มาแท้ครับ รับประกันปู่ว่าครับ รับประกันครับ เอารูด ปู่รูด ปู่รูด 0 กับ 8 ครับ กลมเด่น 0 นะครับเด้อครับ ปู่มัก 0 8 นี่เป็นตัวรองครับ กลมเด่นกับ 08 ของเพิ่นแหละครับ 08 ครับ กลมเด่น 708 ครับ เอา 7 ใส่นำครับ คันชี้ขึ้นก็เป็น 768 กันครับ มันมา 8 เนาะครับเนาะ เอา 8 ของเพิ่นครับ มาแล้วครับ สวยๆ งามๆ ครับ ตัวเลขครับ เอาแคปหน้าจอครับ เหลือเวลาโดนเติบอยู่ครับ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งครับ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดกะผ่านเด้อครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ก็รูดไปที่ 0 กับ 8 ครับ เน้นย้ำ เน้นย้ำ 0 กับ 8 ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ โชคโชคมั่นมั่น ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปังครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ